ปะ อ่ะ มาแล้ว ฟึบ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 เดี๋ยวกันนะว่าขอขยายแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค อ่ะ มา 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 มาเลยค่ะ ถ้ามาแล้วก็ใครมาเข้ามาทันก็ต่อเลยนะ เห็นไหม คุณเห็นเงาใช่ไหม อ่า โดยคราวที่แล้วเราจะทำค้างไว้ที่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือครั้งที่แล้วถูกปะ อ่า เห็นไหม อันนี้คือครั้งที่แล้วใช่ไหม ทำเงาเนี่ยมันง่ายมากเลย แล้วมันเป็นเหตุผลที่ มันเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ ไม่ให้ทำ เอ่อ อะไรนะ ทำไมเราถึงไม่ทำ Alpha Lock อ่า เพราะว่าจำได้ใช่ไหม Alpha Lock คืออะไร Alpha Lock กับ Clipping Mask จะคล้ายๆกัน ถูกไหม อ่า Alpha Lock เนี่ย ถ้าเรากด Alpha Lock ปุ๊บอะ มันจะ มันจะระบายสีทับ ใน layer เดิมตัวอักษรเดิมค่ะ อ่า มันจะเป็นแบบ transfer อะ แต่ว่าถ้าเราใช้ clipping mask มันจะ มันจะขึ้น layer ใหม่ให้เรา เห็นไหมคะ อันนี้คือขึ้น layer ใหม่ อืม ทีนี้พอเราอยากจะเพิ่ม ถ้าเราอยากจะเพิ่มจริงๆ หรือว่าเราอ่ะจะไม่ จะไม่ทำเงาก็ได้ ถ้าเราจะเขียนอย่างเดียวสมมุติ อ่ะ พอปิดเงา เห็นไหม อันนี้คือว่าปิด เอ้ย พอปิดสี อ่ะ สมมุติว่าเราอ่ะอยากจะแค่เขียนอย่างเดียว แค่เอาตัวเขียนของเราแล้วเพิ่มเงา สมมุติว่าเพิ่มเงา อ่ะ ก่อนอื่น เอาง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือคุณ duplicate มา duplicate layer ที่เราจะใช้มา อ่ะ duplicate ขึ้นมาก่อน แล้วคุณอยากได้เงาสีอะไร คุณจัดการเปลี่ยนสีเงาอันนั้นก่อน อ่า สมมุติว่าอันนี้คือว่าอยากได้เงาสี อ่ะ เงาสีที่ เอ่อ เทาก็ได้ อ่ะ เทา อ่ะ ดู layer ดีๆนะ อยู่ที่ layer อีกอันหนึ่งเห็นไหม นี่คือ layer ข้างล่าง อ่ะ แล้วก็เทสีใส่เข้าไป อุ้ย ไม่เข้า อยู่คนละ layer หรอ อ่ะ เข้าแล้ว โอเค อ่ะ นี่คืออีก layer หนึ่ง เห็นไหม นี่คืออีก layer หนึ่งนะ เห็นไหม มันมีสอง layer แล้ว เห็นปะ อันนี้คือ layer ต้นฉบับ อันนี้คือ layer ที่เราเปลี่ยนสี เราจะทำเงา อ่า อันนี้เราจะทำเงานะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำงานที่ layer นี้ โดยที่ปิด layer บนไว้ก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะไม่เห็นเนี่ย จากนั้น มาที่ตัว Magic Wand เนี่ยค่ะ ไม่รู้อ่ะ ป๊อปเรียกมัน Magic Wand อ่ะ <laughs> เสร็จแล้ว นี่ไง มันจะมี adjust ที่มี opacity มีเอ่อเหมือนใน Photoshop เลยอ่ะ อ่า อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ Gaussian blur Gaussian Gaussian อ่านอย่างนี้ปะ กล้องมา สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้มาทันด้วยดีงาม เนี่ย motion blur ก็คือตระกูล blur blur ทั้งหลายใช้ได้เลย อ่ะ ป๊อปลองเอา motion blur กด motion blur ไปหนึ่งที เห็นไหมเขาบอกว่า slide adjust อ่า เห็นไหมปึ๊บ เลื่อน เลื่อนไปทางขวาค่ะ มันจะเป็น motion blur มันจะได้เป็นเบลอเงาเงาอ่ะ สมมติว่าป๊อปเอาเบลอประมาณนี้ เสร็จปึ๊บ เปิด layer ค่ะ เห็นไหมเห็น เห็นเงาไหม เห็นเงาปะและทีนี้สมมุติว่าอยากได้เงาที่มันแบบ เราขยับเงาได้โดยที่เราก็ไปที่ layer เงา แล้วเราก็ใช้ลูกศรเลือกให้มันเป็น select ค่ะ แล้วเราก็ขยับเนี่ยมันจะเห็นอย่างเงี้ย คือตอนที่ตอนที่บ๊อบทำไอเอ่อทำฟอนต์น่ะทำหน้า present น่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ที่ตัวอักษรของบ๊อบมันจมลงไปข้างล่าง แบบทำทำทำตัวอักษรแล้วมันลงแบบสีมันดูกลืนกับกับ background อะไรอย่างเงี้ย บ๊อบจะใช้วิธีการใส่เงาเข้าไป อืม บ๊อบใช้วิธีการใส่เงาเข้าไป เพราะมันง่ายที่สุด มันง่ายแบบ มันง่ายก็คือมันจะ มันจะดันสี ดันสีของเราขึ้นมา ดันสีขึ้นมาเลย คุณจะใช้เงาสีเดียวกัน หรือคุณจะใช้เงาเล่นเลยเล่นได้ อันนี้คือมันเป็นเทคนิคหนึ่งที่บ๊อบชอบใช้ตอนที่บ๊อบทำ presentation นะคะ แต่ตอนนั้นคือไม่ได้ใช้ Procreate นะ ตอนนั้นยังใช้ในเอ่อใน Illustrator อยู่เลย อืม อ่ะ ดูอีกรอบหนึ่ง ปิดเงา อ่ะ อันนี้คือปิดเงาแล้วนะ ปิดเงา เสร็จแล้ว อ่ะ ตะกี้เงามองไม่ค่อยเห็นนะ เปลี่ยน เปลี่ยนสีเงา เอาเป็นสีเขียว อ่ะ เขียว เขียวไหนดี เขียวนี้ เขียวนี้ อ่ะ เป็นเขียวนี้ Duplicate Layer ขึ้นมาใหม่ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ปิดสีแดงไป ปึ๊บ อ่า อ่ะ เปลี่ยนสีแล้ว จากนั้นไปทำเบลอ อ่า ไปทำเบลอ ไปที่ Magic Wand อ่า ลองตัวอื่นดูก็ได้ มันมีหมดนะคะ มันมี noise มันมี liquify มี clone อ่ะ clone เนี่ยคือแบบ คุณสามารถที่จะเป็น cloning อ่ะ มันจะมี เหมือนมันสามารถปั๊ม ปั๊มบางส่วนมาใส่ในนี้ได้ เวลาทำเอ่อ presentation อ่ะ ไอตัวโคนเนี่ย เหมือนเราขยายมันขึ้นมาค่ะ เหมือนต้องการเหมือนกับเอ่อเจาะบางส่วนแล้วให้ขยายขึ้นมา ก็จะใช้สแตมป์เป็นโคน ก็ดีเหมือนกันนะ บอกว่าลองเล่นดู อันนี้ไม่ไม่มีอะไรแบบยากเนี่ย พวกเนี้ยนะคะ อ่า มันก็จะมี sharp มี noise ลอง เอ่อ ถ้าเป็น noise ไหม noise อันนี้ noise นะ เห็น noise ปะ มองไม่เห็นใช่ไหม เนี่ย noise เห็นนะ มันเป็นแตกๆอ่ะ อ่ะ เห็นปะ น้อยงั้นน้อยไม่เอา น้อยไม่โอเค <laughs> อ่ะ งั้นเป็นอันแรก เบอร์อันแรก อ่า อันนี้น่าจะโอเค อ่ะ เบอร์อีก เบอร์อีก อ่า เอาประมาณนี้ อ่ะ จากนั้น เทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ทุกคน หรือคุณจะใส่ลายของเรามาก็ได้ เนี่ย แล้วเห็นไหม มันเห็นความเบลอไหม ไม่เห็น ไม่เห็นจะขยับ อ่า ได้แล้ว มีเงาขึ้นมา เห็นนะ ว่ามันมีเงาขึ้นมา ดีงาม อ่า เห็นนะ อันเนี้ยก็บอกเลยว่า ป๊อปจะชอบมาก เวลาถ้าป๊อปทำ ทำไอ เอ่อ ตัวตอนที่ทำ present ในฟอนต์นะคะ หน้าแรกอะ เวลาที่ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว แต่ว่าทำตัวหนังสือเลือกสีเลือกอะไรไปแล้วอะ มันก็ยังแบบ มันก็ยังสีมันก็ยังดูจมเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ป๊อปจะใช้วิธีการใส่เงาลงไป เพื่อที่ดันให้ตัวหนังสือเราอะ มันเด้งขึ้นมา อืม นี่ก็ลองเล่นได้เลย ง่ายง่าย ง่าย แรกป๊อปใช้ตัวนี้ อ่า เนี่ยคือสีแดง เห็นไหม เพราะว่าพื้นมันเป็นแดงไง เพราะว่าไอเออพื้นมันเป็นแดงนะ ก็ลองได้เลย เวลาคุณอยู่ใน อยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในเอ่อ Magic Wand เนี่ย เวลาติ๊กปุ๊บก็เลื่อนไปทางขวาค่ะ ลองแบบเลื่อนลูดซ้ายลูดขวาลงอะไรเงี้ย มันก็จะปรับความเบลอกับความชัด ถ้าเป็นน้อย อ่ะ ลองน้อย อ่ะ โอเค เอาใหม่ เป็นอันนี้ อ่ะ ลองดูน้อย เห็นเนาะ แต่ว่ามันต้องแบบดูของตัวเองอะ ต้องลองเอาของเราดูนะคะ เห็นนะ เนี่ยมันจะเป็นน้อย คือคุณต้องดูในงานของคุณอะ เพราะว่าตรงเนี้ยคุณจะมองไม่ชัด อ่ะ เดี๋ยวลองขยาย อ่า โอเค เห็นอยู่ เห็นเหมือนลายสเปรย์อ่ะ อืม เนี่ยคือน้อยนะคะ อ่า ง่ายนะ อันนี้คือง่ายกว่าทำ Photoshop อีก เพราะว่า อืม เป็นไง ง่ายไหม เพราะว่าอันเนี้ยง่ายกว่า Photoshop แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครทำฟอนต์น่ะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะ เพราะใช้วิธีนี้แหละ เวลาทำ present ไม่เฉพาะหน้าแรกหรอก เวลาทำ present หน้าอื่นๆน่ะ พออันไหนที่มันแบบเหมือน สุดท้ายคือไม้ตายอ่ะ งั้นใส่ลองใส่เงาดูว่ามันจะทำให้ตัวอักษรเราเนี่ยเห็นชัดขึ้นไหมอะไรเงี้ย แล้วเราลองแบบ เปลี่ยนสี background อ่า เองไง ไม่ค่อยชัด อ่ะ อันนี้โอเค นะ เนี่ย แค่นี้เลย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องแบบลึกซึ้งมาก เอาง่ายๆ เนี่ย แค่เนี้ย มาทำเทคนิคอะไรได้แล้วเนี่ย ส่วนคนที่ เอ่อ จะเอาไปทำ wall art ก็เอาไปเล่นได้ใน wall art เลยนะคะ เออ เพราะว่าอันนี้คือ เพราะว่า มันก็สร้างสีสันง่ายๆ ให้งานเราได้ค่ะ เห็นไหม ดีไหม จบ จบแล้ววันนี้ <laughs> ที่เหลือคือเมาส์ <laughs> จบแล้ววันนี้ ใส่เงาลงไป อืม สำหรับจริงๆ คือบอกว่างานตัวอักษรถ้าเล่นพวกนี้ด้วยมันก็จะ จะทำให้ง่ายขึ้น งานดูมีอะไรแบบไม่ซับซ้อน อ่า เห็นไหม เห็นไหม ดี ชอบ อย่าทำยากทุกคน เริ่มจากอะไรที่แบบง่าย แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะอ่ะ แล้ว select อย่าลืม สมมุติว่าคุณอยากจะ อยากจะ ย่อหรือขยายงานอันไหน คุณก็ใช้ select แต่ว่าอย่าลืมว่าเลือกให้ถูก layer นะคะ ถ้า ถ้าอยากจะใช้ ถ้าอยากจะใช้ตัว select เนี่ย มันก็จะมี ถ้าใช้ตัวลูกศรมันจะ select ทั้งหมด ในหน้านั้นค่ะ หน้านั้น <laughs> เมาส์อินเดียต่อ อ่า แสดงว่าเริ่มแบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของบ๊อบแล้ว <laughs> อ่ะ ถ้าอยากให้ เอ่อ select ทั้งหมดทุกชิ้นงานบนหน้านั้น เราจะใช้ตัวลูกศรค่ะ แต่ถ้าเราจะ select แค่บางส่วน อ่า สมมุติว่า อันนี้ย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะ เอาอันนี้ เอาอันนี้ อ่ะ สมมุติว่างานเนี้ย ป๊อปอยาก select แค่ตัว S สมมุติ ป๊อปอยาก select แค่ตัว S ป๊อปก็จะใช้วิธีมาที่ เอ่อ เครื่องมือตัว S เนี้ยค่ะ อ่า จากนั้นตรงนี้มันจะมีให้เราลองเราลองเลือกดูด้วยนะ อ่า ให้ใช้ freehand ให้ใช้ freehand ค่ะ เพราะว่า freehand เนี่ย คือคุณจะสามารถเลือกอย่างเงี้ยได้เลย อ่า อ่ะ เนี่ยคือหนึ่ง select ก็คืออันเนี้ยเราจะเลือกแค่เฉพาะตัว S ตัวนี้ จากนั้นเราก็ไปที่ลูกศรค่ะ นี่มันก็จะขึ้นคราวนี้คุณจะขยับ เห็นไหม มันก็จะ มันก็จะแบบว่าขยับขยายจะ เอ่อ ย่อจะอะไรก็ได้เนี่ย อยู่ อยู่ตรงนี้เลย อ่า ง่ายขึ้น เห็นไหม ง่ายขึ้น อืม หรือจะใส่สีแค่เฉพาะตัวนี้แล้วขี้เกียจแบบ ขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะขึ้น layer หรือทำ alpha lock ทำ clip mask อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีนี้ค่ะ select เอา แต่แค่ต้องเล่นระวังกับมันหน่อย มีลายตุ๊กแก ลองเล่น แล้วลายตุ๊กแกมากค่ะ <laughs> เห็นนะ ก็จะเจอบางทีลายตุ๊กแกอาจจะสวยก็ได้นะ หมูเตย อืม อ่ะ เห็นยัง อ่ะ สมมุติ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้อีกตัว S นี้ใช่ไหม เราใช้ลูกศรเลย มันก็จะ มันก็จะเลือกทั้งหน้าค่ะ เนี่ย มันจะเลือกทุกชิ้นที่อยู่ใน layer นั้น มันจะ มันจะ select ให้หมดเลย แต่ถ้าเราต้องการเลือกเฉพาะอย่างที่อยู่ในหน้านั้น เราก็ใช้ตัว S ตัวนี้ค่ะ แล้วก็วงมัน แต่คุณต้องต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณวง อ่ะ อย่างอันเนี้ยสมมุติว่า วงแล้วมันแบบ มันแหว่งเข้าไปโดนในตัว H ด้วย ตัว H มันก็จะแหว่งเลย อ่ะ เห็นไหม ตัว H มันแหว่ง เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือต้องระวัง ถ้าใช้เครื่องมือเนี้ยระวัง แต่สนุกดีนะ บ๊อบชอบลุ้น <laughs> อ่ะ นี้มาดู สองนิ้ว สองนิ้วคือ undo อ่ะ สองนิ้วคือ undo ก็ undo ถอยไปได้เรื่อยๆค่ะ อ่ะ กลับมาเหมือนเดิมละ สามนิ้ว รี undo ย้อนกลับไปอันตะกี้ สามนิ้วนะ สามนิ้ว อ่า นะ หมดแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะ อ่ะ แต่ถ้าไม่ถนัดสองนิ้วกับสามนิ้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ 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 อ่า โอเคไหม อ่า อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ เอาเก็บไว้ซะท้ายเลย ไม่รู้นักเรียนจะมาดูถึงหรือเปล่า ว่าจะทำแยกคลิป แต่ก็เดี๋ยวไว้เผื่อมาส่งคลิปให้อีกรอบ แต่ตอนนี้เอาไปก่อน <coughs> เรามาลองดูวิธีดาวน์โหลด อ่ะ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่ได้ ดาวน์โหลดบัตรนะคะ อ่ะ มาที่หน้าดาวน์โหลดใช่ไหม มาที่ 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 เอ่อ โพสต์ที่เป็นดาวน์โหลดที่เป็นลิงก์อะค่ะ อืม จากนั้นก็จิ้มไปหนึ่งที <coughs> ประเด็นคือของวอปอะมันมีแล้วไง วอปก็เลยแบบไม่รู้ ไม่รู้ว่ามัน แต่ลองดูค่ะ ปกติเนี่ย ปกติเนี่ย มันก็จะมีรับแอปกับ เอ่อ ไปที่เว็บไซต์นะคะ แต่เราลองใช้เป็นเปิดใน Safari นะคะ เปิดใน Safari ปึ๊บ อ่ะ มันจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้จากลิงก์ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้จากลิงก์ เสร็จแล้วเราก็ไปที่จุดสามจุดอีกรอบหนึ่ง อ่ะ แล้วคุณจะเห็นที่มันเป็น Export หรือเป็นส่งออกอ่ะ อ่า ทีนี้พอมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ก็ ไปที่จุดสามจุดค่ะ หรือจะเปิดในก็ได้ เปิดในกับจุดสามจุดลองดู เนี่ยค่ะ มันก็จะมีคัดลอกไปที่ Procreate อ่า หรือถ้าจะใช้เปิดในอย่างนี้ มันขึ้นเหมือนกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นมาที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็หาแอปที่เป็น Procreate นี่ หาแอปที่เป็น Procreate จากนั้นก็ลงไปเลย อ่า กด Procreate ปุ๊บ มันก็จะลงเลย อืม ยากไหม ถ้าใครใช้ Pocket อ่ะ <coughs> แต่ Pocket ก็เสียตังค์เหมือนกันว่า คือจริงๆอ่ะ มีนักเรียนมาถามเรื่องแบบ ถามนานแล้วแหละ ถามเรื่องแบบว่าวาด มีคอร์สที่วาดรูปขายจากมือถือไหมคะ <laughs> เออ ดีเหมือนกัน <laughs> อีฉันก็จะได้ไปหา ไปหาคอร์ส เอ้ย ไปหาแอปที่แบบมันใช้มือถือวาด แล้วก็ แล้วก็ขายได้อะไรเงี้ย ไปลองลงไอ้นี่มาค่ะ แต่ตัวนี้มันเป็นไว้ใช้กันในมือถือ แต่ประเด็นก็คือ มันก็ต้องเสียตังค์ซื้ออยู่ดีแหละ e Pocket เนี่ย แต่เผื่อถ้าใครใช้ ถ้าใครแบบว่ามีมือถืออยากลองวาดอะไรเงี้ย ใช้นิ้วได้เลยนะ นิ้ว นิ้วจิ้มอ่ะ อ้าว แบตหมดทุกคน <laughs> แบตหมด อ่ะ เจอหน้ากัน